ใครจะกินหนมเลีย ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น อุ้ย จับเองเลย แซ่บบอ ดูนะ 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 แมวกินหนมเลีย มือจับเองด้วย ไอ้ตาลูกชิ้นของแม่ ไอ้ตาอ้วนของแม่ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ